หาดมันเยอะ
เออบอกว่ามันไม่ต้องออกคำหาดเพลินแล้วมันอะไรหรูหราเกินไปขอมีตังค์ติดเป๋าขับรถได้เนี่ยสี่คันเนี่ยชอบคันนี้กันหมดเพราะ
เฮ้ยเอ๊ะเขาจะเข้าไปนั่ง
จริง
มันขับง่ายมันเกียร์ออโต้
อ๋อเหมาะนะ
เออ
โอ้เนี่ยชีวิตเนี่ยมีความสุขมากๆแล้วครับเงินก็มีทุกอย่างเลยเออพี่เขาบอกว่าลูกเขยก็มีลูกสะใภ้ก็มีหลานก็มี
ถามพ่อทำไมมันเกียร์ออโต้แล้วพ่อทำไมไม่เกียร์ เออ มีทุกอย่างเลยคุณอะไรอย่างเงี้ย
มีทุกอย่าง
เออมีเกยจริงๆอ่ะ
เออ
อย่างเลย
ไม่เป็นไร
โอ้สุดยอดแล้วนะ
ลูกเขยเขาก็มีกิจการของเขา
เนี่ยอยู่กับชาว
ลูกสะใภ้เขาก็มีกิจการของเขา
ดู อยู่กับชาวสวนทุเรียนเนี่ยไม่ธรรมดานะคุยกันแบบนี้แหละ
ชาวสวนทุเรียนเนี่ย มีทุเรียนเป็นลูกเขาที่โปกความร้อนอ่ะคือลูกเขาอ่ะ
โอ้โอ้โห <laughs> นี่เนี่ยฮะ
รวมทุกแปลงทุกแปลงเนี่ย
จริง
ประมาณกี่ไร่เนี่ยถึง50ร้อยถึง100ไหม
เหลือง
150
150ว่ะ150ไร่อ่ะ
150 ไร่นี่
ผมมีทุเรียนอยู่ไร่เดียวผมเดิน
นับเขา โปกร้อนยัง
<laughs> ผมเดิน
ไม่จะนับเรา150 ไร่ของนี่นะ
ทุกวันละสามรอบ
เนาะที่โปกอีกต่างหาก
เออ
<laughs> โอ้
150ไร่เนี่ย
นี่ฮะ
ทำสวนอย่างเยี่ยม
ชาวสวนทุกวันนี้ไม่ธรรมดานะครับ
เออ
เขาเรียกว่า คือ
ลูกหลานเราบอกเรามันจะกลับมาทำกันเนี้ย
ทำตัวแบบเนี้ยทำไม่เจ็บไม่ป่วยมันก็ดีผมเสียนะ
ครับ วันก่อนเห็นบอกไปซื้อรถนะฮะ เป็นไงนะฮะ
ขอเอารถเข้า
แต่งตัวแบบ
นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้ดูดีเลยใช่ไหมฮะ
ออก YouTube ออก YouTube หน่อย
ครับ
ให้เขาถาม
ออก YouTube หน่อย
ยูทูบลองดูหน่อยเอาเร็ว
เดี๋ยวไปดูได้เดี๋ยวไปดูได้เดี๋ยวก็ออก
เดี๋ยวจะได้ลงไอ้นั่นไอ้ TikTok
เออ
ไอ้น้อยก็กดดูอ่ะ
ไม่ผมชอบนะฮะนะคื
พูดดิเขาถามพลาดเยอะแล้วอ่
จะชอบการคุย
อชอบ
ะเดี๋ยวคุยไป
เรื่องจริงเนาะพูดถึงว่า
เขาชอบการคุย
บางคนเขาดูแค่ การแต่งตัวใช่ไหมฮะ
เออใช่ก็อย่างดูถูกด้วยแม่แบบซื้อรถกันที่
แต่ว่า เออ
ราคาตั้งสิบล้านอะไรนะเขาโอ้โหแต่งตัวเป็นขอทานมั่ง
เออ
มันเป็นลักษณะแต่แม่ออกรถที่มันไม่ใช่
<laughs> ใช่
ขอทานหมายความ
เออ
ใช่
ถึงนู่นเขาสอนความรู้เรานะเขาสอนความรู้เราก็ดี
ว่ากระมอมกระแมม
ครับใช่
เหมือนกันนะ ดูถูกคนแต่งตัว
ใช่คนเราให้ดูที่ไหนครับ
เออ เออก็ถึงว่า
ดูสิ
ดูที่
จิตใจนะไม่แต่ง
จิตใจนะเออใช่
ตัวไม่สำคัญแล้วเออ
ดูที่
เนี่ย
ใจคอกว้างเออคอ
จิตใจเราเลยเนาะ
เนี่ยฮะ
ใจคอกว้างโอเค
เนี่ยเขาเรียกว่าชาวสวนทุเรียนทุกวันเนี่ยนะครับ
แต่งตัว มันมอมแมมเกินไปเขาก็ไม่ต้อนรับเอา
ก็มีความสุขมากๆเลย
ก็สมมติว่าปีนี้ได้
เหีย เขาถือมาให้เกียรติสถานที่เขา
42 ล้านเงี้ยไอเศษเขาก็คือ2 ล้านไง
ครับ 2 ล้าน
เศษเขาว่าเศ
ครับ
ษจาก42ก็เศษ2
ครับ
ล้าน
เงินเก็บ 40 ล้าน
ถ้า 45 ก็คือเศษ5 ล้านเศษตังค์เขาที่ก็จะไปซื้ออะไรก็ได้
ครับ เขาเอา5 ล้านไปใช้
ได้ก็คือเศษตังค์
ไอ้ 40เก็บ
เออก็
อืม
ภาษาเขาก็คือเศษ
เศษ
แต่ของเราเนี่ยมันคือ อะไรคือก้อนใหญ่
ทุกวันเนี่ย
เออๆครับ
เพื่อนฝูงไม่รู้เองมัน
ครับ
เราไม่ต้องทำตัวรวยแล้วจริงๆไม่ต้องทำตัวรวย
ใช่ใช่นี่ฮะ
เออ
เพื่อนฝูงชาวบ้านก็ยกว่าเสีย
คือ
มันก็จริงอะเนาะเออเปิดฟูเขารู้เองไม่ต้องไป
เสียเสียแล้วอะไรจริง เออเขารู้เอง
อืม
อวดแล้วเนาะ
ไม่ต้องไปบดไปอ้างอะไร
เนี่ยครับไม่กังวลไม่เครียดโดยเฉพาะไม่มีหนี้สินด้วย
เออเขารู้เอง
เขาไม่เครียดหนี้สินเขาไม่มี
นะครับ ชาวสวน
เออ เขาอยากจะกินอะไร
เครียดอย่างเดียวว่าจะใช้เงินยังไงให้หมด
สำหรับเนี่ย
<laughs> เอาใช้
ก็น้อยๆหน่อยไม่ต้องใจมากก็ตายก็ไปไม่ได้ก็ยังว่าธรรมดา
ใช้ใช้ พี่ใช้ คือเครียดไหมผมว่าเครียดนะเพราะว่าอะไรอะปีนี้ใช้ยังไม่หมดเงินใหม่มาอีกแล้ว
ใช่นี่เอ้ยแม่ยังไม่หมด
อะไรไหว โอ้ย
เออดู ไม่มีหนี้
คนเราเนี่ยมันจะไม่เครียดไปเท่านี้สินมันก็มีก็
เออ สุดยอดเลยนะเนี่ยนะอยู่กับชาวสวนทุเรียนนะครับ
เออ
เขาเรียกว่าทำตัวเองให้ลำบาก
ใช่
แล้วเดี๋ยวนี้ยัง
คือ มีสามแปลงมี
ครับ
เสียอย่างเครียดอ่ะ
สามแปลงแล้วเนี่ยก็สามแปลงก็ยังทำอยู่
โดยมันขอที่บอก
อืม
พอได้เงินมาก็ต้องไปซื้ออีกแปลงหนึ่งแล้วเมื่อไหร่มันจะได้หยุดงะ
ที่ไปขนาดนี้ก็ทำไม่แค่
แปลงที่สี่
เออ
ก็ต้องทำอีก
ทำอีก
พอได้แปลงที่สี่ปีหน้าซื้อแปลงที่ห้า
แล้ว เออเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้
ใช่ไหมฮะ
ไม่รู้จักพอไง
เออ
ไม่รู้จักพอเนี่ยมันก็จะว่าให้คนลำบาก
105ไร่แล้ว
เออ
แล้วเนี่ยเดือดร้อนไหมเนี่ยต้องเอา
150
150 ไร่แล้ว
เครื่องมาตั้งทีเนี่ยรู้จะพอไหมเนี่ยใน
เดี๋ยวบอกนิดหนึ่งแนะนำชื่อแนะนำตัวให้FC
เหนื่อยไหมเนี่ย
พี่กบรู้จักหน่อยครับเออ
ไม่อะ
เออ
ไม่บอกชื่อครับ
เดี๋ยวนี้เปิดนี่เปิดเจอ
บอกชื่อไว้ก่อน
เนี่ยเขาเรียกว่า
ทีนี้เปิดเจอ
คนไม่ประสงค์ออกนามนะครับ
อย่าเพิ่งเอาไปบัง
น้องเมีย น้องเมียก็
เออ
โอ
พี่เคยคุย้กัน
ไก่โอ้ย
น้องเมียก็พี่เคยคุยกันอ่ะ
ไม่จะยกไอ้นี่กินนะแค่เนี่ยมันจะสนุกสนุกอะนะ
เออดูเนี่ยเนี่ยคนรวยเนี่ยดูกินนะฮะ
ก็ว่า
คุณเลยเขากินกันแบบนี้
ง่าย
ใช่กินง่ายๆ
กินง่ายๆ
ๆจริงๆนะเพื่อนๆนะฮะไม่ใช่อวดนะครับแต่ว่ามันเป็นบรรยากาศจริงๆนะฮะก็มาเจอก็เพิ่งมาเจอครั้งแรกเจอพี่พบพี่กบจับกล้องถ่ายรูปเลยถ่ายคลิปเลย
ทำ ทำตัวตามสบายของเขา
รอด้วยวันนี้เนี่ย
หล่อด้วยวันนี้มาแต่งตัวดีเห็นบอกว่าใส่เสื้ออะไรนะเสื้อแจกใช่ไหม
รออะไร เอาทำตัวแก่
เสื้อแจกเสื้อแถมแถม
เสีย
เสื้อ
ปุ๋ย
แถมเสียแถม
แถม
แถมปุ๋ย
ทำไมชาวสวน
เสีย
จะ
คือ
เสีย100 ล้านใส่เสื้อแถมแถมยาเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยจะไปซื้อรถเขาก็ไม่ตอบรับหรอกเขาคิดว่าเฮีย
ใช่ฮะ เออ
เออ
ไม่มีตังค์
ใช่เออใช่อืม
คันหนึ่งสมมติว่าคันหนึ่ง800,000เนี่ยเฮียขอรถ1,000เนี่ยเขาลดไม่ได้โตตาใช่ไหม
เอาจะไปเอาอย่างอื่นไง
อืม
สมมติอ่ะถ้าลดไม่ได้เขาจะไปเอายี่ห้ออื่นน่ะ
เออใช่
ขอลดเขาเท่าไหร่เขาถึง
1,000
1,000
เขาลดแต่แรกแต่ผมขอลดเขาอีกไง
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
แล้วเขาลดไหมฮะ
เออเขาก็ลดให้ไงถึงเอาไง
เอาลดให้
ทำไมเอาเขาจะย้ายไปยี่ห้ออื่น
อ๋อ คือพกเงินสดไปเต็มๆแล้วไม่เอาก็ไม่รู้จะว่ายังไงไม่ลด
เงินสดเนี่ยเจ้านี้ก็เงินสดหมดตลอด
ก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงนะ
เออ
สมัยก่อนนะมีแต่ดาวไว้ดาวไว้ดาวไว้อย่างนั้นเข้าใจเปล่า
ครับ สมัยก่อน
เออจริงๆนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มันก็ดาวกันเยอะไมาเดี๋ยว
อันนี้พวกเงินสด
ครับ
YouTube นะก็ดาวคนก็ดาวกันเยอะนะคนที่เขา
ครับครับครับ
มี
มีสดเขาก็จ่ายกันหมดไงเออเออใช่ใช่
ครับ อืม
เมื่อก่อนนะเขาก็ดาว
ความเรานะ
อีกก็ดาวจอง
กันแต่สมัยเนี้ย
ครับ
ดาวจอง
ครับ
มัดจำมา
เนี่ย
พวกเงินสดทั้งนั้นแหละอันนี้การแต่งตัว
เออ